ฝน
ไม่ปล่อย ฉันจะปล่อย ต่อเมื่อแกบอกไอ้คิมมันแล้ว
ฉันบอกมันยังไง
ทำไมจะบอกไม่ได้ก็ไอ้คิมมันเป็นพ่อเด็ก ทั้งหมดหยุดแกเลิกทำตัวเป็นคนดีห่วงหนังพักตาแกลืมไปแล้วเหรอว่ามันเป็นคนทำชีวิตแกพังก่อน
แกก็รู้มันป่วยอยู่อะ
ป่วยทิพย์อะดิ
แกก็รู้ว่ามันตอแหล
ไม่รู้อะแกต้องบอกไอ้คิม บอกต่อหน้าอีนางพักตาได้ยิ่งดี
มีเรื่องอะไรกันอะ มีเรื่องอะไร
มีสิ สำคัญด้วย ฉันจะให้แกบอกเอง แต่ถ้าแกไม่บอก ฉันจะบอกให้
ที่บริษัทมีปัญหานิดหน่อยอะแต่ว่าฉันจัดการแล้วล่ะ
เดี๋ยว แล้วที่ไม่สบายอะ หายแล้วเหรอ
ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วไปนะ
ไอ้คิม แกมันบ้า ไม่บ้าก็โง่ หรือไม่ก็ทั้งบ้าทั้งโง่
ฉันมีเหตุผลของฉัน แกจะไปรู้อะไร
เหตุผลบ้าบออะไรของแกนอกจากทำตัวเป็นคนดีแสนซื่อให้คนอื่นเขาเอาเปรียบคนอย่างแกเนี่ย บางครั้งฉันก็อดสมน้ำหน้าไม่ได้เหมือนกัน แกเลือกที่จะไม่สู้เอง งั้นก็รับกรรมไปแล้วกัน
ฉันไม่ใช่แกนี่ที่ทำอะไรแล้วไม่ต้องคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นอ่ะใครจะเจ็บใครจะทุกข์ใครจะเสียใจยังไงแกก็ไม่สนใจหรอกขอให้แกได้แค่มีความสุขก็พอแล้ว คนไม่มีหัวใจอย่างแก บางทีฉันก็อดหมั่นไส้ไม่ได้นะเว้ย
แกหาว่าคนอย่างฉันไม่มีหัวใจเหรอ
ที่แกยังหาว่าฉันโง่ไม่มีสมองเลย
งั้นก็ตามใจแกแล้วกัน ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ยุ่งเรื่องของแกอีก อยากทำอะไรก็ทำอยากจะจมทุกข์อยู่คนเดียวเรื่องของแก
ไปเลยอีเพื่อนบ้า
มีเรื่องอะไรกันแน่บอกผมมาตามตรงดีกว่า
ไม่มีอะไรอย่ามาเอาสีได้ป่ะ
ไม่ เพราะผมมั่นใจว่ามันต้องเกี่ยวกับผม ไม่งั้นคุณกับไอ้ฝนไม่ลากกันมาถึงนี่หรอก
ทำอะไรกันอะ
พัก ไม่มีอะไร ไม่ได้ทำอะไรกันนะ พัก พัก
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ